ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พอดีผมได้นกมาใหม่เดี๋ยวผม จะแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นนกกระจอกชวานะครับ แต่ความพิเศษก็คือ ตัวนี้จะเป็นนกด่างนะครับนี้จะเป็นลำเทาด่าง ส่วนตัวนี้จะเป็นขาวด่างนะครับ สังเกตดูหลัง ด้านหลังจะเป็น หลังเทานะครับ โอเคตัวนี้ เพิ่งได้มาใหม่วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลง ใส่กรงใหญ่ไว้ก่อน แต่ยังไม่ทราบเพศที่ชัดเจนนะครับ ตัวขาวไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือเปล่า นะครับ ก็ เป็นสีด่าง ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็ถ้าชอบก็จะลืมกดไลค์ กดติดตามให้ทางช่องนี้นะครับ ช่องนกยักษ์ฟาร์มวันนี้ก็ สวัสดีครับ